จำเรียบสู้บัตร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนนะครับ นี่เย็นแล้วครับ มืดแล้วนะครับใกล้จะมืดแล้วประมาณ5 โมงจะ6 โมงแล้วครับ มาดูเตาถ่านนะครับ กับพ่อนะครับ แล้วก็เอานี่ขนุนมะม่วงมาด้วยนะครับ ปลูกนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะได้ปิดเตาแล้วพรุ่งนี้นะครับ ใช่ไหม ถึงไหมพ่อพรุ่งนี้ ปิดเตา ไม่นะมันจะไหม้หมดนะ ประมาณอีกวันหนึ่งเนาะ
3 วัน
พ่อบอก2 วัน 3 วันอีกก็เลยมาด้วยนะครับ กับพ่อ ก็มีคนมานะครับ มาหาอะไรนะ ผักอีออมใช่ไหม บางคนเรียกผักอะไรนะ
แยง
เราเรียกผักขะแยงนะครับไอ้ข้าวนี้นี่ มันยังไงครับนี่ ผมเริ่มจะงงๆแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูอะไร ได้2 เตาเองครับ2 เตาก็โอเคแล้วพอได้ถ่านใช้นะครับ โอ้ลมครับ ลม หรือมันเป็นตรงที่อ๋อมันก็ ทยอยแตกบ่ โอ้ มันเริ่มทยอยออกรวงแล้วครับงงเลย เอ๊ะข้าวนี้มันยังไงเนี่ย120 วันมันยังไม่ถึงเลยนะครับนี่ แต่มันก็ ให้มันแตกเร็วแท้ เพิ่งแต่จะได้3 เดือนเองนะครับนี่ ยังไม่ถึง3 เดือนเต็มนะครับ แปลกเฮ้ข้าว ไม่ได้มาผมไม่ได้มาประมาณ3 วัน 4 วันนะครับ ข้าวออกรวง งงเลย มันเป็นกับที่โอตัดไม่โดนบอพ่อ มันเลยแตกเร็วกว่าเขา เดี๋ยวจะพาลงไปนะครับเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน นี่ครับ โอ้ มันก็แตกตามกันหมดแล้วนี่พอ โอ้ เนาะ นี่ครับ เริ่มใส่น้ำนมแล้วครับ นี่มันจะไม่ปนกับไอ้ข้าวนี้บ่ โอ้ เดี๋ยวผมจะถอนทิ้งครับ ใช่ไหม เดี๋ยวดูใบก่อน ช่างมัน นี่ครับ อันนี้ที่ข้าวปนนะครับนี่ ผมเห็นตรงไหนเนาะชัดเจ๋วเลย ถอนทิ้งเลยครับเพื่อที่จะ นี่ครับ ต้นสีดำดำยัน อันนี้เลยนะครับนี่ เริ่มใส่น้ำนมแล้วนะครับนี่ เย้ ทำไมมันออกรวงเร็วแท้ งง นะครับ นั่น โอ้เยอะเลยครับ กำลังทยอยออกรวงไหมครับ โอ้ นะครับ มันจะแตกเพราะมันข้าวอันนี้บ่ ไอ้ข้าวนี่ไหนไม่เพาะ <laughs> เนี่ย โอ้ นะครับ ทยอยออก กำลังทยอยออกเลยครับ เอ๊ะนี่ทำไมมันออกรวงเร็วเท นี่ ดูครับดู เดี๋ยวผมจะให้ดูลำต้น อันนี้ เนี่ยลำต้นที่มันจะออกรวงแล้วนะครับนี่ดูนี่ เห็นไหม ลำต้นที่จะออกรวงแล้วนะครับ เอ๊ะทำไม อย่างนี้เนาะ ข้าวนี่ งงครับ ไปได้ออกรวงก่อนก็ได้เกี่ยวก่อนนะครับ <laughs> แต่คือว่ามันงงตรงที่ว่าทำไมมันออกรวงเร็วแท้ คือมันยังไม่ถึง3 เดือนเต็มนะครับ เอ๊ะ มันยังไม่ถึง3 เดือนเต็มนะครับมันออกรวงแล้ว นี่พาลุยในทุ่งนาเลยนะครับนี่ นี่ครับ เอ๊ะมันชักจะยังไงยังไงแล้วนั่น ประมาณ1 สัปดาห์อีกนะครับ น่าจะชัดกว่านี้ครับ เพราะตอนนี้ก็คือมัน กำลังจะทยอยออกรวง นี่ผมจะ ถอนออก แปลกแฮะข้าว ผมว่าผมตัดไม่โดนมันก็ไม่ใช่นะ เนี่ยตรงที่ตัดโดนก็เริ่ม ตั้งท้องแล้วก็ตั้งท้องนะไม่ใช่เริ่มนะครับตั้งท้องแล้ว ก็ยังไงก็ ไม่เป็นไรหรอก ข้าวเราเอง แต่ผมมาแปลกใจตรงที่ว่า เอ๊ะทำไมมันรีบออกรวงเทนะครับ งงนะครับ เพราะว่ากำหนดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขณะผมตัดโดนต้นข้าวนะครับนี่ ออกรวงแล้วเนี่ย ในที่ผมศึกษามามัน120วันนะครับ โอ้ มันออกก่อนอันนี้อีก <laughs> มันจะออกก่อนข้าวกข15อีกนะครับนี่ ใช่ไหมตา <laughs> โอ้ตามจริงมันต้องออกพร้อมข้าวกข15นั่นนี่ ข้าวกข15วันก่อนยังไม่ เห็นอันนี้เลย อันนี้มันตั้งท้องแล้วนะครับ จนจะออกรวงแล้วครับ งง <laughs> เดี๋ยวจะขุดหลุมปลูกต้นไม้นะครับ ก็ไม่ทีนี้ก็เป็น บอกไปแล้วเนาะ กี่ต้นนี่3ต้น ต้นมะม่วงมะม่วงอะไรมะม่วงเขียวเสวย นะครับอันนี้ก็ ไม่รู้ไก่มันจะกินหรือเปล่าไม่กินหรอกมั้งมันไม่มีเม็ดข้าว เอ๊ะ มีเม็ดข้าวมีน้ำนม กินไม่กินก็ช่าง ไปเผื่อๆงั้นแหละ โอ้งงเลยครับ <laughs> ถ้ามันเกิดแตกก่อนอย่างนี้ก็สวรรค์นกแหละครับ <laughs> ไม่เป็นไร ก็ แบ่งกันไป คนมั่งสัตว์มั่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็อำลากัน ด้วยภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ